อันนี้รถเจ้าบ่าวาบาวเอเนาะอันนี้รถเจ้าบ่าวโอ้รถเจ้าบ่าวอะไรเจ้าบ่าวมาแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าบ่าวมาแล้วมาพอดีเลยรถเจ้าบ่าวมาแล้วข่อยมาพอดีเลย อนลเด้มาเพ่งถ่ายเจ้าบ่าวก่อนถ่ายเจ้าบ่าวให้พี่ให้น้องเพื่อนเบิ่งก่อนถ่ายเจ้าบ่าวให้พี่ให้น้องเพื่อนเบิ่งก่อนฮัลโหลสบายดีมาแล้วไทยบ้านใส่น้อมาแต่ดานฮีบอมากันหลายอยู่บอมาโทนี้เออน้อยๆนะอบอุ่น พอดีพอดีพอดีสีได้เจ้าเบาวเจ้าบ่าวลองเจ้าบ่าวแท่อยู่ทางใดเนาะสาวน้อยมาที่ทางใดเจ้าเคยเห็นอยู่บ้า,บานนี้ฮัน <c oughs> เคยเห็นบ้านบ้านใครฮัน้นงามบรลุบเบิมไหมเ <c oughs> บิงบรรยากาศงามเนาะ <c oughs> เอนลงไปอาบน้ำหาดปุ๊บโอ้สายสายสายไปเบิงเจ้าบ่าวก่อนเ <c oughs> บิงเจ้าบ่าวเขาก็ห <c oughs> ล่อเหล,ลสาสัมได้ประตูเงินประตูทองน้องหลิวน้องจิ๋ว น,อน,อนอ้องแอมน้องน้องอีย่างวะสามคู่ได้ประตูเงินประตูทองนะเตรียมนะเจ้าบบาเฮ่าโอเคเจ้าบ่า,าเขา,า,ามาฮอดแล้วเจ้าเบารองกันได้เจ้าเบารองกันรอ <Okay. S 1> มาแต่เจ็งโมงออกมาแต่เจ็งโมงแปดโมงตอนนี้เก้าโ <9. S 1> <9. S 2> มงสิบห้าหนาทีฮอดพอดีงามพอดีเลยเตรียมเลยเตรีมยมแล้วก็จะได้แห่เลย เาหนะูบหจักแขกจักข้ามาบุมีเตรียมการตเตรียมงานเลย,ลเ,ลยเออไล่ไปเรื่อยๆบ่เออตู้มาหมเมนหมอลำกะเฮาที่เดี๋ยวนี้นะมันล <c oughs> ะห <c oughs> <อ>มอลำกะเฮาจูงเขยกะเฮาเป็นบ,นบ่จัดไปจัดไปอตอนนี้เจ้าบ่าวมาฮอดแล้วเพื่อนกะสิมาฝักอยู่เฮือนนับ่าวหรือเฮือนลุงแตงก่อนพี่น้องเ้ยฝากติดตามเนดเดอซ่องยูทูบดอกคูนคืนถิ่นนะเดอ ไองานดองเจ้าเป็นอย่างกับเป็นน้าสาวน้าสาวโอ้โอยู่ใส่คุณแม่นะนอ,นอีแม่ดิแม่เจ้าเบาอยู่ใส่น้อผูใด้ดน้อแม่เจ้าบ่าน้าอเอออันนี้เราเป็นอย่างกับเจ้าเบาวนอะแลค่อยเป็นอันลูกอันพี่เลงของแม่เจ้าบ่า,าเออเป็นพี่เป็นน้องกัน,นโอเคอันนี้ก็คือพี่น้องกันหน่าคือกันเออใส่คุณแม่ดิคุณแม่เจ้าเบาอยู่ใส่น้อ อันนั้นกัะบ,บานนำกันบ่นเ,เออมานําเดียวเบิดนี่โอ้พาพาขวัญกะคือ,อยังบานได้จัดนาะเออโอเคใส่อีเม่เด้อีเม่เจาเ้าบ่าเด้สบายดีในดองยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับบรรยากาศกับเป็นใจแหงพี่น้องเอ,อ้ยฝ้ามืดคึ้มขึมฝนบปรตกกำลังดีเลย ตอนนี้เฮากัดสิมาจัดพอขอพ่อขวัญอยู่นี่พอแล้วทั่วเพื่อนกัดสิแห่เป็นเงินเจ้าบ่าเงินเจ้าสาวเจ้าสาวก็อยู่ใกล้ๆนะพอดีงาม